ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับเป็นลูกค้าที่ติดตั้งเซฟพลัสกับ Bt-50 pro ไปเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนะประมาณ
ยี่สิบสามเดือนที่แล้ว
ประมาณที่ยี่สิบสามเดือนที่แล้ว ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็วันนั้นติดตั้งไปก็แค่รู้ว่าเป็นกล่องประหยัดน้ำมันเฉย
ใช่
ใช่ไหมครับแต่วันนี้นำรถคันใหม่มาเป็นซูซูกินะฮะมาติดตั้งเซฟพลัสรถไอ้รถตัวเองหรือรถใคร
ตัวเองครับ
รถตัวเองคันหนึ่งซึ่งมีความมั่นใจว่าใช้แล้วดีอ่าแล้วประสบการณ์ของการที่เดินทางไป พอหลังจากติดเซฟพลัสไปแล้วเดินทางไปเหนือเป็นไงบ้างจากไหนจากไหนบ้างจากไหนบ้างอะไร
เอ่อจากระยองเชียงใหม่แล้วจากเชียงใหม่ขึ้นปายขึ้นแม่ฮ่องสอน
ครับ ครับ
แล้วก็ลงล่องลงกลับมาทางเก่า
ทางเก่าซึ่งระยะทางประมาณ สี่พัน โลใช่ไหม
ไปกลับไปกลับก็น่าจะประมาณนั้นได้ครับ
ประมาณ สี่พันโล แล้วน้ำมันคันนี้
เติมไปทั้งหมดเจ็ดพันสาม
เจ็ดพันสามร้อย
แต่ว่ามาถึงระยองเนี่ยเหลือประมาณครึ่งถัง
เหลือขึ้นถังซึ่งจริงๆแล้วนี่หมายถึงว่าประหยัดไหมถ้ารวมจริงแล้ว
ใช่ ก็ถือว่ารวมๆแล้วผมว่าพอใจนะประหยัด
ก่อนหน้านี้เคยไปที่เดียว
ไปที่เดียวแค่ อินทนนท์ขึ้นอินทนนท์ดอยอินทนนท์
อ่าเท่าไหร่นะหมดน้ำมันไปเท่าไหร่
ไปกลับก็น่าอยู่ประมาณเกือบสี่พันสูสีสูสีสี่พันใช่ขึ้นเขาทั้งหมด
สี่พันแต่นี่ไปมากกว่าขึ้นเขาทั้งหมดเลยเขาดอยอ่างขางหมดเลย
ใช่
คือกำลังเยอะด้วยบรรทุกคนด้วยของด้วย
กำลังใช่โค้งเยอะ
ของเยอะ
โค้งเยอะลง
อัตราเร่งเป็นไงดีไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นเลย
มันจะไม่อื้อเหมือนเดิมตัวมันจะอื้อมันจะจนกว่าจะขึ้นได้
อ่า รู้สึกว่าการน้ำมันเนี่ยกินน้อยลง
ใช่
ใช่ไหมครับรวมแล้วระยะทางประมาณ
ถือว่าประหยัด
สี่พัน โลก็ประหยัดน้ำมันไปจนเหลือประมาณเหลือครึ่งถังปกติถ้าความเป็นจริงแล้วมันน่าจะหมดเลยใช่ไหม
เหลือครึ่งถัง ผมว่าน่าจะหมดน่าจะหมดเยอะกว่านี้ด้วย
มากกว่านี้ใช่ไหม
เพราะว่าดูจากเส้นทางที่ผมวิ่งแล้วมันไม่ได้ใกล้กันนะ
เขา ก็คือมันขึ้นเขามันคือมันเนินอย่างเดียวใช้กำลังอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้วแล้วเที่ยวแต่ละจุด มันไม่ได้ใกล้กันเลยแตกต่างกันมากเพราะจุดแต่ละที่แถวแถวนั้นอ่ะ
อ่าไกลก็คือเขา
ก็ไกลไกลกันแต่ละที่เที่ยวกันไกล
ไกลเลยรวมแล้วก็คือมันน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำดีไม่ดีใช่ไหมครับที่เราได้การขับไปก็คือว่าอัตราเร่งควันดำสังเกตไหมควันดำเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ ควันดำสังเกตไหมไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่
เพราะว่าเราเหยียบปกติไม่มีเสียงตื้อไม่มีเสียงอะไรฮะรอบการขึ้นเขาปกติใช่ไหมครับแสดงว่าระยะทางที่เราวิ่งไปเกือบ
ใช่ครับปกติไม่ไม่ใช่ ปกติครับ
สี่พัน โลนี้แสดงว่าประหยัดน้ำมันที่เราคิดไว้
ประหยัดกว่าที่เราคิดไว้
อ่าปกติแล้วเขารอบที่เราเคยไปมันก็อยู่ประมาณเกือบสี่ห้าพันใช่ไหมรอบแรกใช่ไหม
ใช่ครับไปแค่ นิดเดียวไม่ไม่ได้ไกล
ไปแค่ไปแค่ทางเดียว
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือแวะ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 ใช่ไหมครับเติมน้ำมันไปเกือบอ่าทั้งหมด
นะไปทุกทาง
สี่พัน โลน้ำมันประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทใช่ไหมครับกลับมาเหลือครึ่งถังก็แสดงว่าน่าจะเฉลี่ยแล้วระยะทางเราเขาแล้ววิ่งไปประมาณถึง สองพัน โลไหม เอาไปแล้ววิ่งไปเอาแรกครั้งแรกอ่ะ
สูสีครับสูสี
สองพัน โลอันนี้ สี่พัน โลก็จะมาเท่าหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นน้ำมันมาส่วนหนึ่งเลยเพราะว่าเขาแล้ว สี่พัน ก็เป็น แปดพัน แปดพัน กว่าบาทแต่นี่เหลือครึ่งถังแสดงว่าเปลี่ยนมาเกือบถังใช่ไหมครับแสดงว่ารวมแล้วการใช้ครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มค่า นะครับเพราะว่าไปแค่เซฟพลัสหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องใช่ไหมฮะที่ติดตั้งไปนะครับโอเคถือว่าพอใจไหม
กล่องเดียวครับกล่องเดียว ถือว่าพอใจพอใจครับ
พอใจมากเลยก็เลยนำรถคันนี้ซูซูกิคันหนึ่งเข้ามาติดตั้ง
ใช่ซูซูกิว่าเดี๋ยวคันนี้จะวิ่งไปขอนแก่นอีกแล้ว
ขอนแก่นนะลองพิสูจน์ในเรื่องของการ การเติมน้ำมันอยู่อีกครั้งหนึ่งเคยไปเคยไปยังก่อนหน้านี้เคยไปยัง
เคยไปครับก่อนหน้านี้เคยไปเติมก็ประมาณสองพันแต่ว่ามันก็ยังเหลือ
เคยไปน้ำมันเติมรู้ไหมประมาณเท่าไหร่ ประมาณสองพัน ก็คือยังเหลือประมาณสองพันแต่เราไม่สังเกตมาก
ยังเหลือกลับมา ไม่ได้สังเกตมาก
เดี๋ยวอันนี้จะสังเกตอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเครื่องมันมันมันเล็ก
อ่า
แต่ว่ามันก็ถือว่าประหยัดในส่วน
เพราะว่ามันแบกน้ำหนักแต่สิ่งที่ได้มาถือว่ากำลังจะได้รถเล็กจะดีจะได้ประหยัดในส่วนหนึ่งอาจจะไม่ถึง
ใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่า รวมๆมันใกล้เคียงเพราะว่าบางทีเราขึ้นเขาขึ้นอะไรกำลังมันใช้เยอะแต่ถ้าเราไม่ขึ้นเขาเนี่ยน้ำมันก็จะได้เพราะถ้าได้กดเพราะเราขึ้นเขามากๆเนี่ยมันจะประหยัดใช่ไหมแต่กำลังส่งจะดีขึ้นคือการขับจะดีขึ้นรอบดีขึ้นอ่ากลิ่นควันไม่ค่อยมีแต่เรื่องประหยัดน้ำมันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเพราะแต่ละคันไม่เหมือนกันบางคนก็ประหยัดมากบางคนประหยัดน้อยแต่ถ้าเป็นซูซูกินะครับตัวนี้นะครับก็ต้องพิสูจน์อีกทีฮะเพราะลูกค้าใช้ บี ที ห้าสิบ Pro ก็พอใจแล้วหนึ่งกล่องเคยเห็นเขาใส่สิบเอ็ดกล่องไหม เคยเห็นไหมล่ะ
อ่าเคยเคยดูในในเฟซอยู่ครับ
อ่าเห็นไหมรู้ไหมว่าเขาใส่เขาใส่เพราะอะไร ถามจากความรู้สึกเรา
ก็ยัง ก็ตอนแรกผมงงว่าทำไมใส่เยอะขนาดนั้น
อ่าจริงๆแล้วน้ำมันได้แค่เดิม
นะฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เขาได้เขาได้กำลัง ที่เรียกว่ากำลัง
คืออัตราเร่ง
อัตราเร่งการขึ้นเสาการออกตัวการกระแทกคันเร่งเขาได้ตรงนั้นคือลูกค้าที่ใส่มากกว่าสองกล่องส่วนใหญ่ลูกค้าถามว่าต้องใส่กี่กล่องกล่องเดียวก็เปลี่ยนน้ำมันละแต่กล่องที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องของอัตราเร่งเรื่องการการขับขี่ความรู้สึกชอบส่วนตัวแต่มีหลายท่านที่ถามเข้ามาให้เกตเยอะมากว่าทำไมต้องใส่เป็นคนบ้าหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆคนที่ใส่ประเภทที่มากกว่านี้ต้องต้องหาการทดสอบก่อนนะครับว่าหนึ่งกล่องเดียวเพียงพอสำหรับเราก็พยายามพูดเสมอแต่ถ้าใส่กล่องสองจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไง ต้องลองทดสอบเองนะครับส่วนใหญ่นะฮะใส่สองเป็นสามเป็นสี่หมดแล้วแล้ววันนี้ทุกคนเคยใช้มาก่อนนะแต่คนที่ไม่เคยใช้ก็ต้องลองที่กล่องเดียวก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจะสับสนเรื่องของการใส่กล่องหลายๆกล่องนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับพวกเครื่องใหญ่ก็ใส่กล่องหนึ่งนิดหน่อยถ้าเครื่องเล็กแบบนี้ก็ใส่กล่องเดียวก็เพียงพอเหลือเฟือนะครับแต่ถ้ารถพวก บี ที เอส ศูนย์ Pro พวกใหญ่ๆใช้มากกว่านี้ได้นะครับก็ขอบคุณประสบการณ์ใหม่ๆที่เล่าให้ฟังในเรื่องของ บี ที เอส ศูนย์ Pro นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ